รสมือเมียมื้อนี้มีเมนูที่กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ
เพราะเมียทำใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
วันนี้เป็นข้าวต้มกุยอาหารที่มีอยู่ในตู้เย็นทั้งนั้น
เหลือของเหลือเหล่าอันไหนใช้ได้ก็ไม่อยากทิ้ง
น้ำยำเด็ดมาก
เห็นแล้วน้ำลายไหล
ทองก็ดีมาก
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันจะนุ่มเลยนะ
ข้องจอเป้นี่
นี่
ปลาก็ชอบ ถั่วงอกก็ชอบ
อะไรเห็นเหลือเหนื่อยนี่
แต่ละอย่างเรียบง่าย แต่
แต่อะไรครับพี่ชาย
อร่อยมาก
ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ตัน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  วันนี้เป็นข้าวต้มกุยอาหารที่มีอยู่ในตู้เย็นทั้งนั้น อย่างเช่น
ปลาเก๋ย
ที่จันทร์เขาเรียกปลาเก๋ยก็คือปลาแห้งเนี่ยก็เก็บไว้ในตู้เย็นในช่องฟรีซนะฮะจะใช้ก็เอามาทอดแล้วก็โรยน้ำตาลนิดนึงส่วนถั่วงอกเนี่ยวันก่อนทำเตี๋ยวบกมีถั่วงอกเหลือก็เอามาเป็นผัดถั่วงอกง่ายๆแล้วก็กุนเชียงนี่ก็
เหลืออยู่ครึ่งเดียว
เหลืออยู่ครึ่งเดียวใช่ไหม
<chuckles> ทั้งตู้เย็น
ก็เลยต้องมาทำเป็นยำกุนเชียงนะอันนี้ฟักทองก็เหลือจากมื้ออื่นเนาะเพราะว่าฟักทองมันลูกใหญ่มากอะเวลาทำทีนึงก็ที่เหลือก็
ใช่ อืม ใช่เหลืออยู่นิดเดียว
เก็บเอาไว้ไข่ก็มีอยู่แล้วก็เป็นฟักทองผัดไข่
ขั้นตอนแรกเอากระเทียมลงไปผัดในกระทะเราจะมีกลิ่นหอมและใส่หมูสับตามลงไป
ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่หรือเนื้ออื่นๆก็ได้ใช่ไหมครับพี่ชาย
ดัดแปลงได้เลยตามสะดวกปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ผัดต่อไปจนหมูสุกสังเกตจากสีที่เป็นเนื้อแดงๆจะเปลี่ยนเป็นสีขาวและเติมฟักทองที่เราหั่นไว้ขนาดพอดีคำ
อย่างฟักทองต้องเอาไปทำให้สุกก่อนไหมครับพี่ชาย
ใช้แบบดิบๆได้เลยผัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สุกจะใช้ฝาครอบแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ฟักทองสุกเร็วขึ้นทำพันนีนาส้นปรุงรสตามใจชอบขอเติมน้ำเข้าไปอีกนิดเพราะอยากให้เนื้อฟักทองฉ่ำๆแล้วก็ปิดฝาไว้ให้ความร้อนอบอวลอยู่ข้างใน
ทำมันนีนะ ทำถึงแบบนี้รู้เลยว่าฟักทองจะต้องนุ่มลิ้นแน่นอน
ขั้นตอนสุดท้ายตอกไข่ใส่ลงไปผัดคนชอบกินไข่ใส่ไปเลยลุยๆคนไข่ขาวกับไข่แดงให้สุกเข้ากันก่อนแล้วค่อยเอาไปคลุกกับเนื้อฟักทอง
คนชอบกินไข่ใส่ไปเลยลุยๆ
คลุกเลยไม่ได้เลยครับพี่ชาย
คลุกเลยก็ได้แต่กว่าไข่จะสุกฟักทองอาจจะเละ
อ๋อเข้าใจแล้ว
แต่บางคนอาจจะชอบแบบเนื้อเละๆก็ปรับเทคนิคได้ตามความชอบไม่มีผิดถูกชอบแบบไหนทำแบบนั้นส่วนเมนูปลาทอดก็แสนจะง่ายแค่เตรียมน้ำมันให้ร้อนได้ที่แล้วก็เอาปลาที่เรามีใส่ลงไป
ไม่มีผิดถูกชอบแบบไหนทำแบบนั้น
ปลาแบบนี้ที่จันทบุรีเรียกปลาเก๋ยแล้วที่อื่นเรียกว่าอะไรกันบ้างเหรอครับ
อะไรบอกฮิตตี้แต่ละที่จะเรียกไม่เหมือนกันแต่ความอร่อยไม่เคยเปลี่ยน
บอกฮิตติ เรียกว่าความอร่อยคงที่กินแล้วยังได้แคลเซียมดีๆเหมือนเดิม
เมื่อปลาสุกได้ที่ก็ตักขึ้นมาพักใครไม่ชอบน้ำมันเยิ้มๆรองด้วยกระดาษซับน้ำมันก็พอจะช่วยได้
ที่สำคัญปลาของเราจะได้ไม่อมน้ำมันด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็โรยน้ำตาลเป็นอันเสร็จเมนูต่อไปผัดพริกกับกระเทียมลงในกระทะแล้วก็เติมถั่วงอกลงไปผัด
เมนูนี้ทำไม่ยากแต่อร่อยมากใครๆก็ชอบ
แถมไม่แพงกินหรอยกินดีเสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย
แถมไม่แพงกินหรอยกินดี
จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบ
เติมน้ำตาลหยอดน้ำปลาแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจนทั่ว
เสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ
แต่ก่อนเสิร์ฟขอเติมพริกไทยลงไปหน่อยรับรองอร่อยเหาะ
เห็นด้วยครับ
เมนูสุดท้ายเอากุนเชียงที่หั่นเตรียมไว้ลงไปทอดในกระทะด้วยน้ำเปล่า
จะช่วยให้กุนเชียงของเรานุ่มขึ้นใช่ไหมครับ
แล้วก็มาทำน้ำยำเริ่มด้วยการตำพริกกระเทียมรากผักชีเหยาะเกลือนิดน้ำตาลหน่อยนอกจากจะช่วยปรุงรสชาติแล้วยังช่วยให้เครื่องปรุงไม่กระเด็นเวลาเราตำ
อุ๊ยเคล็ดลับคู่ครัว ที่น่าเอาไปลองทำ
ตำจนละเอียดเสร็จแล้วก็บีบมะนาวเติมรสเปรี้ยวให้กับน้ำยำของเรา
จะมากจะน้อยก็แล้วแต่รสชาติที่คุณชอบ
คนเครื่องปรุงให้เข้ากันก่อนจะปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลา
มากน้อยแล้วแต่ชอบ
คลุกเคล้าจนส่วนผสมเข้ากันชิมดูถ้ายังไม่ถูกใจปรุงรสเพิ่มได้จนกว่าจะใช่รสชาติที่ชอบเสร็จแล้วก็เทผสมในจานยำ
อันนี้จะแซ่บมากเพราะมันเป็นพริกขี้หนู
แซ่บแบบนี้พี่บ่าวชอบ
มันแหละคนใต้ชอบกินเผ็ดๆผักที่ใส่ในยำวันนี้มีหอมแดงแตงกวาและผักชีดีเพ่
คนใต้ชอบ ดีเพ่
ข้าวต้มวันนี้ก็เป็นข้าวมันที่เหลืออยู่ก็เอามาใช้
มันก็จะหอม
ข้าวมันเนี่ยก็จะยิ่งหอมกะทิครับ
หอม
ควันฉุยเลย หอมจริง อือเป็นข้าวต้มที่หอม ขอชิมรสชาติข้าวต้มเปล่าๆนะ อืม หอมอ่ะ อืม กุนเชียงนี่ทอดด้วยน้ำ จะนุ่มๆน้ำยำเด็ดมาก
วันนี้น้ำยำเป็นพริกขี้หนู
อืมฟักทองก็ดีมากเพราะว่าทำจนนุ่มเลยมั้ย นิ่มมาก เด็ดตรงไหนนะพริกไทยที่โรย
แล้วมันมีความไหม้ๆที่กระทะนิดหน่อยนะหอม
อืมหอมมาก
อืม
มีความเค็มของมันอยู่แล้วนะแต่พอโรยน้ำตาลตัดรสก็แบบกรอบเค็ม หวาน
ถ้าจะให้อร่อยคือเอาขึ้นปุ๊บโรยน้ำตาลปุ๊บ
อืม
น้ำตาลมันจะละลายบางส่วนจะไปเกาะเคลือบ
อืม ก็ไอ้ส่วนนี้ยังไม่ละลายมันก็กรุบกรอบ
อืม
อืม แต่ละอย่างเรียบง่าย แต่ อร่อยมาก
จริงๆถั่วงอกต้องใส่กุ้งแห้งทอด ทำไมลืมหยิบกุ้งแห้งมา
เยี่ยมอ่ะ วันนี้มาส่งสิ่งที่โรงเรียนแล้วก็เลย หอบพวกวัตถุดิบมาทำที่ ห้อง ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะอุปกรณ์อาจจะไม่ครบ แต่ก็ยังอร่อย อยากให้รู้สึกว่าส่วนที่ขาดทำให้ชีวิตมัน ไม่สมบูรณ์ในความไม่สมบูรณ์นะมันมีเสน่ห์ ความไม่สมบูรณ์มันจะทำให้เกิด อะไรใหม่ๆเมนูใหม่ๆทำให้เราได้ไอเดียว่าจริงๆมันไม่ต้องมีก็ได้นี่หว่า อืม รสมือมีมื้อนี้ สุดๆ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ
ผู้กินกับ